พี่หลงพี่ คนเป็นสามีอย่างพี่เนี่ย แต่งงานแล้ว ถ้าไม่ให้ผู้หญิงทำงานบ้านเนี่ย แล้วจะเอามาทำอะไร ยังให้พี่ไปล้างจานอีก โอ้น่าอายชะมัด
พวกพี่คุยกันก่อนนะ เดี๋ยวหนูเก็บจานไปล้างก่อน
ไม่ได้หรอก กับข้าวคุณก็เป็นคนทำ ผมไม่ให้คุณล้างหรอก
ไม่เป็นไรค่ะ พวกพี่คุยกันเถอะ
เป็นไรสิ คุณเป็นเมียผมนะ ไม่ใช่คนรับใช้ เดี๋ยวผมไปล้างเอง
พี่หลงพี่ คนเป็นสามีอย่างพี่เนี่ย แต่งงานแล้ว ถ้าไม่ให้ผู้หญิงทำงานบ้านเนี่ย แล้วจะเอามาทำอะไร ยังให้พี่ไปล้างจานอีก โอ้น่าอายชะมัด
ไอ้น้อง นี่เมียนะ ไม่ใช่คนใช้ ที่แต่งมาบ้านสามี ไม่ใช่ทำแต่งานบ้าน ดูแลพ่อแม่งงงงก
มันก็ไม่ใช่แค่นี้อยู่แล้วพี่หลงพี่ เขาต้องคลอดลูกให้เราด้วยสิ
นายนี่นะ พี่แต่งเมียไม่ใช่อย่างที่นายคิดเลย เราเนี่ยช่วยกันทำงานบ้าน เมียทำกับข้าว เราซักผ้า ปัดกวาดเช็ดถู ลูกคนอื่นที่เขาเลี้ยงมาอย่างดี ทำไมพอมาอยู่กับนาย เป็นคนใช้ซะงั้น
ผมทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยทั้งวัน ให้เขาทำงานบ้านบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ได้สิ แล้วงานที่ทำรายได้เท่าไหร่ล่ะ กี่แสน กี่ล้านล่ะ พอมาถึงบ้านก็เล่นแต่เกม ช่วยเขาทำงานบ้านไม่ได้เลยเหรอ
เอ้าแล้วทำไมผมต้องทำด้วย ตอนผมแต่งงานผมจ่ายค่าสินสอดตั้งสองแสนเลยนะ
นายคิดว่าเยอะเหรอ นายคิดดูนะ นายใช้เงินสองแสนเพื่อที่จะซื้อชีวิตและความอิสระของคนคนหนึ่ง จากคนที่เขาเคยใช้ชีวิตอย่างกับลูกคุณหนู ต้องออกมาลำบากกับนาย อยู่บ้านก็ต้องทำงานบ้าน แล้วก็ต้องมาดูแลพ่อแม่คุณอีก
ก็ใช่ไง แล้วผมจะแต่งเมียมาทำไมล่ะ
เอางี้ลองคำนวณระยะเวลาที่เขาต้องอยู่กับนาย หกสิบปี ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนายจ่ายค่าจ้างเขาเท่าไหร่ ลองคำนวณดู
อืม ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันเลยนะพี่
ง่ายๆ พี่คิดให้นะ วันหนึ่งเก้าบาทสามสิบสตางค์ ชั่วโมงละสามสิบแปดสตางค์ แต่เขาต้องมาทำงานบ้าน ดูแลลูก ดูแลพ่อแม่คุณอีก นายจะมาบอกว่าทำงานนอกบ้าน พอกลับมาแล้วจะมาเป็นใหญ่ ไม่ได้นะ
ผมก็รักและดูแล แต่เรื่องงานบ้านดูแลลูกดูแลพ่อแม่เนี่ย มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนเป็นเมียอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาคนเดียว ก่อนแต่งงานนายไม่เคยทำงานบ้านเลยเหรอ ไม่เคยดูแลพ่อแม่เลยเหรอ นายนะ ไม่สมควรเอาเมียเลย
นี่ไง ถ้าผมเป็นพี่อะผมไม่ตรงไม่แต่งมันแล้ว
นายนะ ทัศนคติไม่ดี บ้านก็จะไม่มีความสุข แต่พี่ไม่เหมือนนายไง แค่พี่ได้มองหน้าเขา พี่ก็มีความสุขแล้ว เขาเนี่ยมีหน้าที่เพื่อที่จะแต่งสวยเป็นหน้าเป็นตาให้พี่ ส่วนพี่ก็มีหน้าที่หาเลี้ยงครอบครัว
งั้นผมจะเปลี่ยนตอนนี้เลย เพราะผมก็อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขเหมือนพี่
นายจำไว้นะ การเป็นสามีภรรยาที่ดี ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ชีวิตคู่ถึงจะได้ยืนยาว
ขอบคุณมากครับพี่
ไม่เป็นไรนะ